มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดบ้านหลังใหม่ของกายและฮารุ อลังการกว่า หนึ่งแสนล้าน กายรัชชานนท์แล้วก็ฮารุสุประกอบ ได้เปิดบ้านราคาที่ได้ยินแล้วถึงกับอึ้งนะคะ ผ่านทางรายการตีท้ายครัวพาไปชมทุกซอกทุกมุมของบ้าน บอกเลยค่ะว่าหรูหราใหญ่โตมโหฬารมากเลยค่ะ เผยออกแบบกันเอง คุมก่อสร้างให้เป๊ะตามที่ต้องการ กายรัชชานนท์นะคะได้เผยถึงมูลค่าราคาของบ้านว่าแสนล้าน เห็นคนโน้นห้าสิบ คนนี้ร้อย สามร้อย ห้าร้อยล้าน รวยกันเหลือเกิน ผมรวยกว่าแสนล้านหลังนี้ กระเบื้องแผ่นนี้แผ่นละสองล้าน กายแล้วก็ฮารุยังพาไปชม ส่วนที่เชื่อมบ้านที่เคยเป็นรั้ว สนามหญ้า ทุบทำเป็นห้องเชื่อมต่อกัน ของทั้งสองบ้านสุดหรูนะคะ ทำเอาพิธีกรเอ่ยปากขึ้นมาทันที เชื่อแล้วว่าแสนล้าน กายรัชชานนท์นะคะ เผยว่าออกแบบกันเอง คุมก่อสร้างให้เป๊ะตามที่ต้องการ ฮารุเป็นคนสั่ง กายเป็นคนเก็บรายละเอียดทุกอย่าง กายบอกว่าฮารุภรรยาคนสวยของเขาเป็นคนที่เยอะมาก เป๊ะ ซึ่งมันดูเหมือนดีแต่ว่าฮารุจะคนละขั้ว ฮารุถอดเสื้อผ้าทิ้งเลอะเทอะ ตู้เย็นก็ยัดๆลงไป หลังๆมาเริ่มเข้ากันได้ ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันค่ะ พิธีกรได้ถามว่าสามีอยากขอขึ้นเงินเดือนจากเมียเพราะว่าเมียคุมเงินเดือน ฮารุได้ตอบเรื่องดังกล่าวว่าเราทำงานเข้าบริษัททั้งหมดเลย ไม่เข้าส่วนตัว ทุกคนจะมีเงินเดือน สมมุติว่าเขามีค่าใช้จ่ายส่วนตัวต้องใช้แสนหนึ่ง ก็จะให้เงินไปแสนกับหนึ่งหมื่น เขาก็มีเงินเหลือใช้หนึ่งหมื่น ด้านกายบอกว่าขอมากกว่าเดิมหน่อยได้ไหม จะได้เอาไปทำอย่างอื่น เอาไปซื้อของขวัญให้เขาให้ลูกก็ได้ ฮารุชี้แจงว่าอย่างอื่นเบิกได้หมดไปกินข้าวเก็บบิลมาเบิกออฟฟิศได้หมดลูกอม ทำเอาพิธีกรนะคะ ถึงกับขอดูกระเป๋าเงินสด คนที่อยู่บ้านแสนล้าน กระเป๋าแบรนด์เนมหลายหมื่นบาท พอเปิดกระเป๋าออกมา ทำเอาผิดคาดเพราะว่ามีเงินเพียง ยี่สิบ บาทค่ะ หนุ่มกายจึงเผยว่าพกไว้เท่านี้ เพราะว่าเผื่อหิวน้ำ เปิดบ้านหลังใหม่กายฮารุนะคะ อลังการกว่าแสนล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟีดโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ